สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้มาซี้เป้ารถไถจอนเดียร์ 5615 นะครับ ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนครับ 5615 ตัวนี้ 4 สูบครับ 80 แรง หรือ 85 แรงประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ เครื่องเกียร์ดี สภาพนี้เลยนะครับ ราคาบ่แพง 280,000 บาทครับ ใช้งานได้เลย เอกสารเล่มทะเบียนครับ คานหน้าคาราโลครับ คานหน้าคาราโล ขายตามสภาพครับ ใช้งานได้ปกติ เวทหลังสองก้อน ตัวนี้บ่มีหางเลยครับ มีแต่ใบดัน ใบผานดัน นี่หาง บ่มีแตกมีร้าวตัวนี้ เอกสารเล่มทะเบียน ผู้ใดสนใจครับ กริ๊งกรางเข้ามาได้ 280,000 บาทครับ ด่วนๆ เลย ราคานี่อยู่บ่โดนครับ 280,000 บาท ใช้งานได้ปกติครับ ปั๊มกลม ฟังเสียงครับ เสียงนิ่มๆ เลย ควันใสๆ ผู้ใดสนใจครับเด้อ ขายตามสภาพเลยครับ 280,000 บาทเด้อครับ เพลาหน้าใช้งานปกติ 85 แรงม้า ควันใสๆ ครับ ด้านหน้า ลงปกติครับ ควันใสๆ ผู้ใดสนใจมาเลยครับ 280,000 บาทได้ครับเด้อ สภาพโอเคเลย ขายตามสภาพครับผม ไว้สนใจกิ่งกลางครับ ราคานี่ พร้อมจบเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ